สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโค้ชละ <coughs> จากช่องโรงเรียนสอนเศรษฐีนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ในช่องของโรงเรียนสอนเศรษฐีนะครับ เราอยู่ในช่องของทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับ และก็ที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เป็นเช่นเคยนะครับ เราในช่องนี้นะครับ ก็จะผมก็จะนำทรัพย์ที่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับนำหรือเครื่องผลิตเงินนะครับ เอามาให้ ให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ชมแล้วก็ได้เลือกซื้อกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ผมมานำเสนอยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับทรัพย์อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับบ้านเช่านะครับ ที่ได้ผมได้มีการ ลงสู่ตลาด แล้วก็นำมาให้ทุกท่านเป็นตัวอย่าง แล้วก็สามารถ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถลงเลือกลงทุนแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นทรัพย์เกี่ยวกับบ้านเช่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะปูพื้นฐานเกี่ยวกับ ทำไมเราต้องมีการลงทุนนะครับ นี่ครับมาเริ่มต้นจากนี้ครับ โมเดลธุรกิจของเรานะฮะ คือปกติทุกวันนี้เราทำงานกันทุกคนถูกไหมฮะมีอาชีพ อาชีพมันก็คือเครื่องเครื่องผลิตเงินนะครับเป็นหรือว่าเป็น เส้นทางที่ทำให้เรา สร้างรายได้ถูกไหมฮะแต่ทุกวันนี้ครับเราใช้ตัวของเรานะฮะ ทำงานถูกไหมฮะก็เปรียบเสมือนตามรูปนี้ครับ ก็คือตัวเราเนี่ยก็แบกรับภาระทุกอย่างของครอบครัวไว้นะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเรา เราก็มีวันเจ็บป่วยหรือเราก็มีวันที่ เหมือนเครื่องจักรที่มันเสื่อมเสื่อมสลายครับ เสื่อมถอยลงฮะ วันหนึ่งถ้าเกิดเราเกิดอะไรขึ้นมากับตัวเรานะฮะครอบครัวหรือคนที่เราต้องดูแลนะครับ หาเลี้ยงนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ย รายได้ทางนี้ก็เป็นรายได้ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ที่ถามว่า เราเรามั่นคงไหมเรามั่นคงนะครับ แต่ว่าเราใช้ตัวเองครับเป็นสาเหตุของรายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาดูอีกรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าว่าทุกวันนี้ครับเราใช้ เขาเรียกอะไรสร้างโมเดลธุรกิจหรือว่าสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นรายได้จากทรัพย์สินนะครับ ซึ่งเป็นรายได้ช่องทางที่สองนะครับ รายได้ช่องทางนี้เป็นรายได้จากการที่เราไม่ใช้ตัวเองเป็นสาเหตุของรายได้นะครับ สร้างธุรกิจหรือว่าสร้างโมดสร้างทรัพย์สินขึ้นมานะครับ ทรัพย์สิน คืออะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นลิขสิทธิ์นะครับ หรือเป็นอะไรก็ตาม หรือเป็นงานที่เราสร้างเป็นระบบไว้นะครับ ปล่อยให้มันรันเองได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ ตัวนี้มันก็คือเครื่องผลิตเงินนะครับ ผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่ามันคือเครื่องผลิตเงินนะครับ ที่เราไม่ต้องใช้ตัวเราเป็นสาเหตุของรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้ช่องทางนี้ถ้าเรามีมันเยอะๆนะครับ มันจะทำให้เราเกิดคำว่าอิสรภาพ เพราะ เราตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันครับ ทรัพย์สินมันทำงานแทนเราฮะมันทำงานทั้งวันทั้งคืน ระหว่างเราทำงานทั้งวันทั้งคืนเราเหนื่อยถูกไหมฮะ กับทรัพย์สินทำงานทั้งวันทั้งคืน พวกเราคิดว่าอันไหนจะดีกว่ากันครับแน่นอนนะครับ คือทรัพย์สินทำงานทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเราหลับ ทรัพย์สินก็ยังผลิตเงินออกมาได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สังคมเราเนี่ยเรา ไม่ที่โรงเรียนก็ไม่มีสอนนะครับที่โรงเรียนก็ไม่มีสอนนะผมก็เลยอยากจะสร้างช่องทางนี้นะครับให้เป็นองค์ความรู้แล้วก็สามารถที่จะทุกคนนะครับนำไปปฏิบัติแล้วก็สร้างเครื่องผลิตเงินให้กับตัวเองและครอบครัวได้นะครับจะเราจะได้เกิดอิสรภาพแล้วก็ลดความเสี่ยงในชีวิตของเรานะครับโอเคครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรื่องเครื่องผลิตเงินอันเนี้ย หรือทรัพย์อันนี้นะครับ อ่าผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมันจะอยู่ขั้นต่ำนะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านนะครับฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เวอร์หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองลองไปดูกันครับที่คำว่าผลตอบแทน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่า สมมุติว่าเราฝากเงินเราฝากเงินธนาคารเนี่ยปกติเราฝากเงินไป หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับ เราอาจจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลับมาก็คือหนึ่งบาทต่อปีถูกไหมฮะแต่อันนี้ครับ เหมือนเราฝากเงินธนาคารไปหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่เราสามารถที่จะได้เงินสี่สิบบาทกลับมา ในในหนึ่งปีเห็นไหมฮะประมาณสี่สิบ ซึ่งเป็นการตอบแทนผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นผลตอบแทนที่ทำให้เราถ้าเกิดเราใช้เงินทำงานนะครับเราถ้าเรามีเงินกระแสเงินสดที่เป็นเป็นบวกนะฮะแล้วเราลงทุนกับตรงนี้เนี่ย เงินเรามันจะเติบโตนะครับเติบโตโดยที่เราเองถ้าเรามีทำแบบนี้เยอะๆนะครับเราเอง ก็ไม่ต้องทำงานนะครับใช้เงินทำงานนะครับ โอเค อ่ะ นี่ครับก็คือเป็นบ้านเช่านะครับ ซึ่งบ้านเช่านี้นะครับมันคือบ้านเช่าที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็เป็นบ้านเช่าที่อยู่ในแหล่ง เขาเรียกแหล่ง การศึกษาก็คือมหาลัยศิลปากรนะครับมีจะมีสองมหาลัยนะครับของนครปฐมก็คือมหาลัยศิลปากร กับ มหา มหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับซึ่ง บ้านเช่าตรงนี้ก็เป็นอยู่อยู่ในทำเลที่แบบว่าสามารถที่จะลงทุนแล้วก็สามารถที่จะปล่อยให้นักศึกษามาเช่านะครับหรือว่า คนทั่วไปนะครับมาเช่าอยู่ได้นะครับซึ่ง ค่าเช่าที่อยู่ในนี้นะครับก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับจากการสำรวจนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะเก็บค่าเช่านะครับเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ใช้ทรัพย์สินทำงานแทนตัวเราได้นะครับทีละเล็กทีละน้อยนะค่อยๆเก็บไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่านี่ นี่คือลักษณะครับก็บ้านเช่าตรงนี้นะครับก็เป็นบ้านเช่ามีสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับ ก็มีบริเวณหน้าบ้านนะครับก็จอดรถได้หนึ่งหนึ่งคันนะครับมอเตอร์ไซค์ก็จอดได้นะครับภายในบ้านครับก็ เขาทำการรีโนเวทนะครับเจ้าของบ้านก็ทำการรีโนเวทนะครับแล้วก็ทาสีใหม่อะไรหมดใหม่หมดทั้งข้างหลังเลยครับ แล้วก็ เนี่ยในห้องครัวนะครับในห้องน้ำนะครับมีสามห้องนอนนะครับห้องนะครับสามารถอยู่ได้นะครับสี่ห้าคนอยู่ได้เลยนะฮะมีบริเวณด้านข้างนะครับด้านหลังบ้านนะครับสามารถที่จะ ประกอบกิจกรรมอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นทรัพย์ที่ดูแล้วมันใหม่แล้วก็เหมาะแก่การลงทุนมากนะครับอยู่ในทำเลทำเลทองนะครับของ นครปฐมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ แต่คลิปที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นคลิปอธิบายนะครับว่าในบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ
อันนี้เป็นบริเวณรอบนอกนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่นะฮะก็จะมีบริเวณด้านข้าง ครับ นี่เป็นบริเวณเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ ผมจะพาไปดูหน้าบ้านนะครับก็จะมี ตรงนี้เข้าได้นะฮะมีประตูเข้านะครับ อ่านี่มาดูหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านตรงนี้นะครับจะจอดรถได้ นะครับ เนี่ย รถยนต์หนึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ ข้างในนี้ก็จะสวยงามมากนะครับ อ่ามีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับอันนี้ห้องแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะฮะ ก็ใหญ่นะครับประมาณสามคูณสี่ได้นะครับ สภาพใหม่กิ๊กเลยนะฮะ ไปดูห้องที่สองนะครับ เจ้าของบ้านก็ปรับแต่งทาสีใหม่ให้สวยงามนะครับ ปูพื้นด้วยแกรนิโต้นะครับ มาดูห้องที่สามนะครับก็จะมีด้านหลังนี้ก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัว ทั้งหลังจะปูพื้นด้วยแกรนิโต้นะครับ อันนี้ห้องที่สามนะครับก็จะมีห้องนี้ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ห้องน้ำทำใหม่หมดเลยนะครับมาสวยงามมากนะครับ เป็นสุขภัณฑ์หมดนะครับ อยู่เป็นครอบครัวนะครับ สี่ห้าคนอยู่ได้เลยนะครับครอบครัว มีสามห้องนอนนะครับ สบายๆนะครับอยู่ ตรงนี้อยู่แถวรางรถไฟนะครับแถวหลังราชภัฏนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดที่ซื้อลงทุนแล้วปล่อยเช่าก็ได้นะครับแถวนี้ก็นักศึกษาอยู่กัน เยอะนะครับ อยู่ใกล้กับเซเว่นนะครับอยู่ใกล้ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับขับไปก็แป๊บเดียวเองครับแล้วก็ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ หลังราชภัฏเป็นทำเลที่ ค่อนข้างถ้าเกิดเราลงทุนนะครับจะดีมากเลยนะครับหรือถ้าเกิดซื้ออยู่เองก็สะดวกครับท่านใดที่มีบุตรหลานเรียนอยู่แถวนครปฐมราชภัฏก็ซื้อให้บุตรหลานอยู่ได้นะครับ อันนี้ห้องน้ำอีกห้องนะครับ ห้องน้ำก็ลวดลายสวยงามนะครับ อ่านี่บริเวณห้องโถงนะครับ กว้างขวางมากเลยนะครับบนเนื้อที่นะครับสี่สิบหกตารางวานะครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆบ้านนะครับ ก็จะมีถนนนะฮะ ออกจากซอยแล้วก็ออกไป ถนนใหญ่นะครับ ง่ายมากนะครับ ก็ผมก็รีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ภายในภายในบ้านนะครับ ก็สวยงามมากนะครับทำการรีโนเวทเรียบร้อยนะฮะ ก็ทรัพย์นี้นะครับ ก็ขายในราคานะครับหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ก็คือพร้อมโอนนะฮะ ทีนี้แผนการลงทุนเป็นยังไงนะครับ และผลตอบแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ทรัพย์นี้นะครับ ถ้าเกิดเรา อ่าก็คือเราต้องใช้ทรัพย์เนี่ยเหมาะกับการที่ของ การลงทุนของคนที่ทำงานประจำนะครับ เพราะเพราะมีรายได้ที่ อ่าเป็นเงินเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะกู้ได้ง่ายนะครับ ส่วนคนที่ทำงานอิสระหรือ อ่าทำงาน ที่ไม่ใช่งานประจำนะครับ ก็อาจจะกู้ยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดสามารถกู้ได้ก็สามารถลงทุนได้นะครับ ก็เราผ่อนกระธกสนะครับธอสนะฮะก็ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้ ในในการผ่อนนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยมันก็จะมี มีเงินดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เงินต้นนะครับ ที่อยู่ในในเงินตรงนี้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินต้นก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดอกเบี้ยก็จะอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อเดือนนะที่ที่ต้องจ่ายไปนะครับ ทีนี้เราปล่อยเช่าเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อเดือนถูกไหมฮะ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเราก็จ่ายจ่ายดอกเบี้ยไปนะครับ สามพันสี่ร้อย บาท นะครับ แล้วก็เหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยก็คือเงินดอกเบี้ยนะครับ ที่ผู้เช่านะครับทำการให้กับเรานะฮะ ซึ่งก็บวกกับเงินที่เราจะต้อง ออมเพิ่มนะครับ ก็คือเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือหมายความว่าเราออมเงิน สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย แล้วก็ผู้เช่านะครับ ออมเงินช่วยกับเราเป็นดอกเบี้ยนะครับ อีก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คิดออกมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทุกท่านงงไหมครับ เหมือนเราฝากเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วเราได้ดอกเบี้ยนะครับ ทุกเดือนนะฮะ เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะ แต่เรา เก็บออมอยู่ในรูปของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่เราไม่สามารถถอนออกมาได้นะฮะ จะถอนออกมาได้ก็ก็ต่อเมื่อเราทำการขายทรัพย์อันนี้ไปนะครับ แต่ทรัพย์อันนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ปีสองปีสามปีไปเรื่อยๆนะครับ มูลค่าของมันก็จะเติบโตขึ้นนะครับ จากหนึ่งล้านเก้าตัวนี้ที่ซื้อนะครับ มันก็จะกลายเป็นสองล้านสองล้านห้าหรือสามล้านในอนาคตนะครับ เพราะว่ามูลค่าทรัพย์เนี่ยมันจะเติบโตตามกาลเวลาและอยู่ในอ่าอยู่ในจุดที่ เขาเรียกอะไรมันไม่มันสามารถที่จะเติบโตได้นะครับ มีศักยภาพในการเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถ สร้างรายได้เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็จะขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นทรัพย์ที่เหมาะสมกับการที่เราจะลงทุนมากครับ กับคนที่มีเงินมีเงินเย็นนะครับ แล้วก็มีรายได้ที่ต่อเดือนเนี่ยเป็นบวกนะฮะก็คือสามารถที่จะออมเงินได้ต่อเดือนเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนได้นะเป็นไงบ้างครับ ทรัพย์อันนี้น่าลงทุนไหมครับ มีได้ดอกเบี้ยประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะฮะก็สามารถทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะลงทุนตรงนี้ได้ ถามว่า ผมเห็นเองนะครับ ผมก็อยากจะลงทุนนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะใช้กู้ธนาคารได้มันคือมันกู้ยากเพราะผมทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ ทุกอย่างนะครับมันมีเจ้าของของมันนะครับ คนที่สามารถลงทุนตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ทำงานประจำนะครับ แล้วก็ที่สามารถที่จะเอาเงินฝากได้นะครับ เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับ ก็ ผมก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ สามารถที่จะลงทุนได้นะครับ วันนี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ